มีปัญหาหนึ่งครับที่ผมเชื่อว่าคนไทยเกือบทุกคนต้องเคยเจอ โดยเฉพาะช่วงหน้าฝนกำลังเดินอยู่ดีๆ ฝนเทลงมา กลับบ้านมานี่รองเท้าผ้าใบคู่เก่งกลายเป็นอ่างเลี้ยงปลาไปแล้ว หรือบางทีแค่ออกกำลังกายเสร็จ รองเท้าก็ชุ่มเหงื่อจนแบบไม่กล้าเอาใส่กระเป๋าเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องธุรกิจที่โผล่ขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานี้โดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือเครื่องซักและอบรองเท้าอัตโนมัติแบบหยอดเหรียญ ซึ่งคำถามสำคัญก็คือมันเป็นแค่กระแสที่มาแล้วก็ไป หรือว่านี่คือโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันให้ถึงแก่นเลยครับ โดยใช้ข้อมูลทั้งภาพรวมตลาดร้านสะดวกซัก เทรนด์ของผู้บริโภค แล้วก็บทวิเคราะห์การลงทุนโดยเฉพาะเลย เพื่อหาคำตอบกัน
เป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะมันเป็นตัวอย่างคลาสสิกเลยนะ ของการมองหาช่องว่างในตลาด หรือที่เราเรียกกันว่า niche market ที่มันซ่อนอยู่ในธุรกิจที่กำลังโตอยู่แล้ว การที่เราจะเข้าใจศักยภาพของมันได้จริง ๆ เนี่ย เราต้องมองให้ครบทุกมิติเลยค่ะ ตั้งแต่ภาพใหญ่สุดๆ ของตลาดบริการตนเองหรือ self service ที่กำลังเปลี่ยนพฤติกรรมคนไทย ไปจนถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างเช่น กลยุทธ์การตั้งราคา หรือแม้กระทั่งค่าไฟของเครื่องแต่ละรุ่นเลยทีเดียวค่ะ
งั้นเรามาเริ่มจากภาพใหญ่สุดกันก่อนเลยดีกว่าครับ คือไอเดียธุรกิจซักอบรองเท้าเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าคนยังไม่คุ้นเคยกับการเดินเข้าร้านซักผ้าหยอดเหรียญกัน ซึ่งผมไปเจอข้อมูลจาก Marketeer ออนไลน์มาแล้วก็แบบ ทึ่งเลยครับ เขาบอกว่าตลาดร้านสะดวกซักในไทยนี่ มันไม่ใช่แค่โตนะ แต่มันคือการระเบิดตัว จากมูลค่าประมาณ 3,000 ล้านบาทในปี 2563 เขาคาดการณ์ว่าจะพุ่งไปแตะ 10,000 ล้านบาท นี่มันโตกว่า 3 เท่าเลยนะ มันบอกอะไรเราได้บ้างครับกับตัวเลขขนาดนี้
โอ้โห มันบอกเราว่า พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคนไทย โดยเฉพาะคนในเมืองนะคะกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลย ปัจจัยหลักๆ เลยนะ มีอยู่สัก3ข้อ 1 คือการใช้ชีวิตในแนวตั้งค่ะ
อ๋อ คนอยู่คอนโดกันมากขึ้น
ใช่ค่ะ คนย้ายไปอยู่คอนโด อยู่หอพักกันเยอะขึ้น ซึ่งพื้นที่มันจำกัด การจะหาที่วางเครื่องซักผ้าใหญ่ ๆ แล้วยังต้องมีเครื่องอบอีกเครื่องเนี่ย มันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็กินที่ไปเยอะมาก 2 คือความเร็วและความสะดวก คือร้านสะดวกซักสมัยใหม่นี้เปิด 24 ชั่วโมง แล้วเครื่องที่ใช้ก็เป็นเกรดอุตสาหกรรม ซักอบเสร็จในชั่วโมงนิดเดียว
ใช่เลย เครื่องที่บ้านทำแบบนี้ได้แน่
ถูกต้องค่ะ และปัจจัยที่ 3 คือ ความคุ้มค่าในบางมิติสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้ซักผ้าบ่อย หรือครอบครัวเล็กๆ การลงทุนซื้อเครื่องซักอบดีๆ ชุดหนึ่งนี่หลายหมื่นบาทเลยนะ การไปจ่ายครั้งละ100-200ที่ร้าน อาจจะดูสมเหตุสมผลกว่า 3 อย่างนี้รวมกัน มันค่อยๆ สร้างนิสัยการใช้บริการตนเอง หรือ self service habit ให้กับผู้บริโภคค่ะ พอคนรู้สึกโอเคกับการหยอดเหรียญหรือสแกนจ่ายเพื่อซักผ้าแล้ว การจะให้ลองใช้บริการหยอดเหรียญสำหรับของอย่างอื่น มันก็เลยง่ายขึ้นมาก
พอภาพเป็นแบบนี้ ผมก็เริ่มเห็นภาพชัดขึ้นนะว่า พอตลาดหลักอย่างซักผ้ามันเริ่มแข่งกันดุเดือด มีร้านเปิดกันแทบจะทุกหัวมุมถนน ผู้ประกอบการก็ต้องเริ่มมองหาบริการเสริมที่คนอื่นยังไม่มี ซึ่งก็นำมาสู่เรื่องรองเท้าของเราในวันนี้ ผมเห็นโฆษณาของ Clean Chain เขาบอกว่าเป็นเจ้าแรกในไทยเลยที่นำเข้าเครื่องซักอบรองเท้าอัตโนมัติ แล้วเขาเคลมว่าซักพร้อมอบรองเท้าผ้าใบเสร็จใน 40 นาที
40 นาที
40 นาทีครับ ปกติผมตากรองเท้าทิ้งไว้ข้ามวัน บางทียังไม่แห้งสนิทเลย อะไรคือความต้องการที่ซ่อนอยู่ที่มันรุนแรงขนาดนั้นครับ
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยค่ะ ในรายงานวิเคราะห์การลงทุนเขาชี้ให้เห็นปัจจัยขับเคลื่อนหลักๆ 2 อย่างที่ทรงพลังมาก อย่างแรกมันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้เลย คือสภาพภูมิอากาศของบ้านเรา
อ่า หน้าฝน
ใช่ค่ะ ประเทศไทยเป็นเขตร้อนชื้น มีฤดูฝนที่ยาวนาน ปัญหารองเท้าเปียก แห้งช้าขึ้นรา มันเป็นปัญหาซ้ำซาก แต่ปัจจัยที่2เนี่ยแหละค่ะที่น่าสนใจกว่า นั่นคือความต้องการเร่งด่วน
ความต้องการเร่งด่วน ขยายความหน่อยได้ไหมครับว่ามันต่างจากความต้องการทำความสะอาดทั่วไปยังไง
มันคือความต้องการที่ผูกอยู่กับเวลาค่ะ ปัญหามันไม่ใช่แค่รองเท้าฉันสกปรก แต่อยู่ที่รองเท้าฉันเปียกโชก และฉันต้องใช้มันพรุ่งนี้เช้า
อ่าฮะ
หรือฉันเพิ่งออกจากยิม รองเท้าเหม็นอับมาก ไม่อยากเอามันใส่รถกลับบ้านเลย มันเป็นความต้องการที่ต้องการทางแก้แบบทันทีทันใด ซึ่งการซักเองตากเองมันตอบโจทย์นี้ไม่ได้เลย
นึกภาพออกเลย ผมนึกถึงกระเป๋ายิมตัวเองเลย บางทีลืมเอารองเท้าวิ่งออกจากกระเป๋าข้ามสุดสัปดาห์ไปพอเปิดมาวันจันทร์นี่ แทบจะเป็นอาวุธชีวภาพเลยนะ ผมรู้สึกถึงคำว่า urgent demand ที่ว่านี้จริง ๆ เลย ถ้ามีที่ไหนแก้ปัญหานี้ให้ผมได้ในครึ่งชั่วโมงนะ ผมยอมจ่าย แล้วผมก็เห็นโพสต์ใน Lemon 8 ของนักฟุตบอลคนหนึ่ง ที่เจอปัญหานี้เป๊ะๆเลย คือรองเท้าสตั๊ดเปียกโชกหลังซ้อมตอนฝนตก และเขาต้องใช้แข่งในอีกวันสองวัน เขาก็พูดถึงตู้อบรองเท้านี่แหละ ว่ามันคือผู้ช่วยชีวิตเลย นี่คือกลุ่มลูกค้าเฉพาะทางที่มีpain point ชัดเจนมาก
ใช่เลยค่ะ นั่นคือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของปัญหาที่บริการแบบดั้งเดิมยังแก้ให้ไม่ได้ และเป็นช่องว่างที่เทคโนโลยีนี้พุ่งเข้ามาเติมเต็มพอดี
โอเค แต่ขอสวมบทเป็นคนที่สงสัยหน่อยนะ คือไอ้ตู้นี้มันก็ไม่ใช่ทางเลือกเดียวในจักรวาลใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้รองเท้าผมเปียก ผมมีทางเลือกอะไรบ้าง 1. ส่งร้านสปารองเท้าระดับโปรไปเลย อย่าง JCNA ที่เขาดูแลครบวงจร ทำความสะอาด อบโอโซน แต่ราคาก็เอาเรื่องอยู่ เริ่มต้นก็ 200ถึง300 บางคู่แพงๆ ก็ไปถึง 400ถึง500 แล้วที่สำคัญคือต้องชิงรองเท้าไว้เป็นวันๆ
ซึ่งนั่นต้องไม่ตอบโจทย์ความเร่งด่วนที่เราเพิ่งคุยกันไปเลย
ถูกต้อง 2. ซื้อเครื่องอบรองเท้าเล็กๆ มาใช้เองที่บ้าน เดี๋ยวนี้มีขายออนไลน์เยอะแยะเลย อย่างของโซทิงราคาไม่กี่ร้อย แต่ผมก็สงสัยนะว่าไอ้เครื่องเล็กๆ แบบนั้นมันจะเอาอยู่หรอ ถ้ารองเท้ามันเปียกชุ่มมาจริง ๆ แต่ทางเลือกสุดท้ายนี่สิ ที่ผมว่าคนส่วนใหญ่ต้องคิดแน่ ๆ เดี๋ยว ในเมื่อเราก็อยู่ในร้านสะดวกซักอยู่แล้วทำไมเราไม่โยนรองเท้าผ้าใบเข้าไปในเครื่องอบผ้าอุตสาหกรรมอันใหญ่ ๆ นั้นเลยล่ะ 10-20 บาทก็น่าจะแห้งแล้ว ง่ายดีออก
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และคำตอบของคำถามนี้แหละ คือสิ่งที่เรียกว่าคุณค่าที่เหนือกว่าหรือ superior value proposition ของตู้อบรองเท้าโดยเฉพาะ มันคือการตอบคำถามว่าทำไมฉันต้องเลือกคุณ ถ้าเรามาเทียบกับทางเลือกทั้งหมดที่คุณว่ามาทีละข้อนะ 1. เทียบกับร้านสปา จุดแข็งของตู้หยอดเหรียญคือ ความเร็ว 40 นาทีเทียบกับหลายวัน ราคาที่เข้าถึงง่ายกว่ามาก และให้บริการ 24 ชั่วโมง นี่คือการฆ่าโจทย์เรื่องความเร่งด่วนอย่างสิ้นเชิง
อันนี้ชัดเจนมากครับ
2. เทียบกับเครื่องอบเล็ก ๆ ที่ใช้ที่บ้าน ประสิทธิภาพมันคนละเรื่องกันเลยค่ะ ตู้บริหารระดับอุตสาหกรรมเนี่ยมีเทคโนโลยีการฆ่าเชื้อที่จริงจังกว่ามาก เช่นการใช้โอโซน หรือรังสี UV ที่มีความเข้มข้นสูง มันกำจัดแบคทีเรียและเชื้อราที่เป็นต้นตอของกลิ่นอับได้จริง ๆ ซึ่งเครื่องใช้ในบ้านอาจทำได้แค่เป่าลมร้อนธรรมดา
แล้วเรื่องสำคัญที่สุดล่ะครับ เทียบกับการโยนใส่เครื่องอบผ้าธรรมดา
นี่คือจุดตายเลยค่ะ การโยนรองเท้าเข้าเครื่องอบผ้าทั่วไปที่มีความร้อนสูง และระบบหมุนเหวี่ยงรุนแรง มันคือการทำลายรองเท้าของคุณไปในตัวเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ความร้อนที่สูงเกินไปจะทำให้กาวที่ยึดส่วนต่างๆ ของรองเท้า โดยเฉพาะพื้นรองเท้า มันเสื่อมสภาพแล้วก็หลุดล่อนได้ง่ายมาก ตัวรองเท้าเองก็อาจจะเสียรูปทรงไปเลย ตู้อบรองเท้าโดยเฉพาะจึงถูกออกแบบมาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันใช้ลมร้อนในอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็มีแกนสำหรับสอดเข้าไปในรองเท้าเพื่อเป่าลมจากข้างในสู่ข้างนอก มันคือการทำให้แห้งอย่างถนอมที่สุดค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้ว มันไม่ใช่แค่เรื่องทำให้แห้ง แต่คือการทำให้แห้งอย่างถูกวิธีโดยไม่ทำของพัง เครื่องอบผ้าทั่วไปเหมือนใช้ค้อนทุบให้แห้ง แต่อันนี้เหมือนใช้เครื่องมือแพทย์ที่ออกแบบมาเฉพาะทาง
เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ ดังนั้นคุณค่าที่แท้จริงของมันจึงเป็นการผสมผสานระหว่างบริการเร่งด่วนด้านสุขอนามัย ที่ให้ทั้งความเร็ว ความสะดวก ประสิทธิภาพการฆ่าเชื้อ และการถนอมดูแลทรัพย์สินของลูกค้าไปพร้อม ๆ กัน มันเข้ามาอยู่ในจุดที่ลงตัวที่ไม่มีใครทำได้มากก่อน
ฟังดูแล้วศักยภาพมันไม่ใช่เล่น ๆ เลยนะเนี่ย ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนหมวกมาเป็นนักลงทุนบ้างล่ะครับ สมมุติว่าผมฟังแล้วสนใจอยากจะเอาตู้แบบนี้ไปตั้งบ้าง การมีเครื่องดีๆ อย่างเดียวคงไม่พอแน่ ๆ มันต้องคำนึงถึงอะไรเป็นพิเศษบ้าง ผมเห็นข้อมูลจากทุกแหล่งพูดตรงกันเป๊ะเลยคือเรื่องทำเลที่ตั้ง ต้องเป็นคอนโด หอพัก ฟิตเนส สนามกีฬา หรือไม่ก็พ่วงไปกับร้านสะดวกซักเดิม
ทำเลคือพระเจ้าของธุรกิจนี้เลยค่ะ แต่เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่ที่ที่มีคนเดินผ่านเยอะๆ เรามาลองดูปัจจัยสู่ความสำเร็จหรือ Key Success Factor สัก 3 ข้อที่จะชี้เป็นชี้ตายธุรกิจนี้กันดีกว่า ข้อแรกคือ กลยุทธ์ทำเลเฉพาะทาง Niche Location Strategy อย่างที่คุณบอกนั่นแหละค่ะ แต่มันไม่ใช่แค่คนเยอะ แต่ต้องเป็นที่ที่คนเจอปัญหาเยอะ เช่นในฟิตเนสหรือสนามกีฬา คนต้องการอบรองเท้าที่เปียกเหงื่อทันทีหลังเล่นเสร็จ
อือฮึ
หรือในคอนโดที่คนไม่มีระเบียง ไม่มีพื้นที่ตากแดด นี่คือกลุ่มเป้าหมายที่เจอปัญหาและพร้อมจ่ายเพื่อแก้ปัญหาทันที การเอาตู้ไปตั้งหน้ามหาวิทยาลัยอาจจะไม่ดีเท่าตั้งไว้ในหอพักนักกีฬาของมหาวิทยาลัยด้วยซ้ำค่ะ
คือต้องไปหาที่ที่pain point มันเข้มข้นที่สุดนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ปัจจัยข้อที่ 2 คือเทคโนโลยีอัจฉริยะ Smart Vending คุณเคยเจอปัญหาอยากใช้ตู้หยอดเหรียญแต่ไม่มีเหรียญไหมคะ
โอ้โห ประจำเลยครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของมนุษยชาติเลย
<laughs> ดังนั้นเทรนด์ที่สำคัญและจำเป็นมากคือ ตู้หยอดเหรียญอัจฉริยะ ที่รองรับการชำระเงินผ่าน QR code หรือแอปพลิเคชัน มันไม่ใช่แค่การอำนวยความสะดวกให้ลูกค้าในยุคสังคมไร้เงินสดนะ แต่มันยังเป็นประโยชน์มหาศาลกับเจ้าของด้วย เพราะสามารถเช็คยอดขายได้แบบ real time หรือรับการแจ้งเตือนทันทีเมื่อเครื่องเกิดปัญหา ไม่ต้องเสียเวลาขับรถไปไขตู้เพื่อเก็บเหรียญทุกสัปดาห์อีกต่อไป
เหมือนการยกระดับธุรกิจหยอดเหรียญแบบเดิมๆ ให้กลายเป็นธุรกิจ passive income ที่บริหารจัดการผ่านมือถือได้เลย สะดวกขึ้นเยอะมาก แล้วปัจจัยสุดท้ายล่ะครับ
ปัจจัยสุดท้ายคือข้อที่นักลงทุนหน้าใหม่มักจะมองข้ามไป นั่นคือการบริหารต้นทุนที่มองไม่เห็นค่ะ เวลาคนจะลงทุนมักจะดูแค่ราคาซื้อเครื่องตอนแรก แต่มีข้อมูลจากมารุลอนดรีที่น่าสนใจมาก เขาชี้ว่าค่าไฟกับค่าน้ำเนี่ย คือต้นทุนแฝงตัวร้ายของธุรกิจนี้เลย แนวคิดที่เรียกว่าต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของ TCO จึงสำคัญมาก
ตลอดอายุการใช้งานของมันด้วยใช่ไหมครับ เหมือนซื้อรถยนต์ที่ไม่ใช่ดูแค่ราคา แต่ต้องดูค่าน้ำมัน ค่าบำรุงรักษาด้วย
เปรียบเทียบได้สมบูรณ์แบบเลยค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติมีเครื่องอบรองเท้า2รุ่น รุ่น A ราคา 500,000 บาท รุ่น B ราคา 700,000 บาท คนส่วนใหญ่มองแว็บแรกก็ต้องเลือกรุ่น A เพราะถูกกว่าตั้ง 200,000 บาท
แน่นอนผมก็คนหนึ่งแหละที่จะคิดแบบนั้น ประหยัดเงินทั้งเยอะ
และนั่นคือกับดักคลาสสิกเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ารุ่น A ที่ถูกกว่าดันกินไฟมากกว่ารุ่น B เดือนละ1,000 บาทล่ะคะ
โอ้
ผ่านไปแค่ 20 เดือนเงิน 200,000 บาทที่คุณประหยัดไปตอนแรก มันก็จะหายไปกับค่าไฟหมดแล้ว หลังจากนั้นไปคือคุณกำลังขาดทุนเดือนละ1,000 บาทไปเรื่อยๆ ตลอดอายุการใช้งานของเครื่อง เทียบกับการซื้อรุ่น B ตั้งแต่แรก การเลือกเครื่องจักรที่ประหยัดพลังงาน แม้ราคาเริ่มต้นจะสูงกว่า แต่มันคือการสร้างความได้เปรียบในระยะยาว และเพิ่มกำไรสุทธิให้กับเราค่ะ
โอ้โห เห็นภาพเลย นี่คือจุดที่แยกนักลงทุนที่ทำการบ้านมาดีกับคนที่ไม่ศึกษาให้ดีออกจากกันได้เลยนะเนี่ย สุดยอดมากครับ งั้นขอสรุปภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมาหน่อยนะครับ ธุรกิจตู้อบและซักรองเท้าหยอดเหรียญนี้ มีศักยภาพสูงกว่าที่คิดไว้เยอะเลย ในฐานะที่เป็นธุรกิจเสริมที่เข้ามาตอบโจทย์เฉพาะทางในตลาดบริการตนเองที่กำลังบูมสุดๆ แต่ความสำเร็จมันไม่ได้มาง่าย ๆ มันขึ้นอยู่กับส่วนผสมที่ลงตัว ทั้งการเลือกทำเลที่ใช่ ซึ่งไม่ใช่แค่คนเยอะ แต่ต้องเป็นที่ที่ปัญหาเกิดบ่อยๆ การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย อย่างระบบชำระเงินดิจิตอลเพื่อตัดปัญหาจุกจิก และบริหารง่ายขึ้น และสุดท้ายคือ การนำเสนอคุณค่าที่แตกต่างที่ชัดเจน นี่คือความเร็วที่มาพร้อมกับสุขอนามัย และการถนอมรองเท้า
สรุปได้ครบถ้วนและเห็นภาพชัดเจนมากค่ะ แต่ก่อนจะจบ ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดต่อยอดอีกสักนิดนึงนะคะ คือตลอดการพูดคุยของเราในวันนี้ เราโฟกัสกันที่สิ่งที่อยู่บนเท้าของเราเป็นหลักใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เรื่องรองเท้าล้วนๆเลย
แต่ดิฉันเหลือบไปเห็นในแหล่งข้อมูลหนึ่งคือโฆษณาของ Clean Chain นี่แหละค่ะ เขามีพูดถึงบริการอีกอย่างหนึ่งไว้ด้วย คือเครื่องซักและอบหมวกกันน็อก
อืม หมวกกันน็อก
ลองนึกภาพตามนะคะ ในเมืองที่การจราจรหนาแน่น และเต็มไปด้วยผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์อย่างกรุงเทพ ที่ทุกคนต้องใส่หมวกกันน็อกเผชิญทั้งฝน ทั้งแดด ทั้งเหงื่อ ทั้งควันพิษทุกวัน ตลาดที่อาจจะยังไม่มีใครมองเห็นอย่างจริงจัง บางทีอาจจะไม่ได้อยู่บนเท้าของเรา แต่อาจจะเป็นสิ่งที่อยู่บนศีรษะของเราแทนก็ได้ค่ะ